ร้อยยี่สิบเจ็ดปากช่องวันนี้
อืม
มันเยอะจัดเลยวันนี้ หนีไม่พ้นเลยตอนนี้โรงเรียนหนีไม่พ้นแล้วแต่แต่ละโรงเรียนทุกตำบลมีหมดตอนนี้ ตำบลปากช่องทุกตำบลในอำเภอปากช่องมีหมด
ค่ะ
อยู่ในในกลุ่มเสี่ยงหมดเด็กนักเรียน นั่นแหละ เพราะว่ามันหนักปากช่องหนักมากวันนี้ ปกติมันก็เจ็ดสิบแปดสิบทุกวันพอมาวันนี้โผล่มาร้อยยี่สิบเจ็ดนี่ไม่น้อยเลย เยอะมากวันนี้ ภรรยางครูอุ้ย หรือ ของของรองวิเชียรเราว่าไงรองรองเรา
ครับผม
โอเคของ
ของผม ได้ได้ยังครับได้แล้ว
โอเคของคุณอ่าของรองได้แล้วแต่ของอุ้ยยังใช่ไหม